ก็คือแถลงการณ์ของเบน คาร์ดิน ประธานคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐที่ออกมาแสดงความกังวลถึงคดียุบพรรคก้าวไกลครับก็เรียก reaction ได้ทั้งฝั่งที่สนับสนุนแล้วก็ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่นักการเมืองในกรุงวอชิงตันเนี่ยพูดถึงประเด็นที่อ่อนไหวในเมืองไทยนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยการพูดถึงเรื่องราวในเมืองไทยก็ได้รับแรงปฏิกิริยาตอบโต้มาโดยตลอดครับ
อืม ครับ
จากแถลงการณ์ที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ X ของทางกรรมาธิการนะครับคาร์ดินเรียกร้องให้ไทยคงไว้ซึ่งความมุ่งมั่นตั้งใจต่อคุณค่าประชาธิปไตยที่พวกเรามีร่วมกันและขอให้ภาครัฐดำเนินการบนหลักนิติรัฐและกฎหมายรวมถึงเคารพเสียงประชาชนที่ลงคะแนนให้ผู้แทนพรรคก้าวไกลจนได้ที่นั่งในสภามากที่สุดนะครับ โพสต์บนช่องทางของกรรมาธิการนั้นมีทั้งความเห็นจากผู้ใช้งานทั้งในทางที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเช่นผู้ใช้งานที่ใช้ชื่อว่า เจฟนะครับ GEVV นะครับโพสต์ความเห็นว่าขอบคุณวุฒิสมาชิกคาร์ดินสำหรับความมุ่งมั่นในคุณค่าประชาธิปไตยและยังเห็นไทยอยู่ในเรดาร์ของคุณ แล้วก็อีกเสียงหนึ่งจาก ชาวโซเชียลนะครับผู้ใช้งานที่ชื่อว่าพัดนะครับ353951ที่บอกว่าอย่ามายุ่งกิจการภายในของไทยดีกว่าถ้าก้าวไกลไม่หมกมุ่น112พิธาเป็นนายกไปนานแล้วนั่นคือความเห็นของเขานะครับ ปัจจุบันครับศาลรัฐธรรมนูญกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาความตามคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.กรณียื่นยุบพรรคก้าวไกลจากการมีนโยบายพูดถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนั้นเคยมีคำสั่งว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลถือเป็นการบ่อนทำลายการปกครองของไทยและให้หยุดการกระทำดังกล่าวซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดนั้นพรรคก้าวไกลอาจมีโทษถึงขั้นถูกยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองแก่กรรมการบริหารพรรค ราว10 ปีนะครับ กฎหมายยามาตรา 112 นั้นมีโทษจำคุก 3-15 ปีต่อผู้ที่ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการซึ่งที่ผ่านมาก็ถูกตั้งคำถามจากประชาคมนานาชาติรวมถึงสหรัฐนะครับคุณรัตพลซึ่งก็มีการตั้งคำถามบ่อยครั้งเรื่องปัญหาของการตีความความผิดและกระบวนการดำเนินคดีที่มีความอ่อนไหวตามบรรยากาศทางการเมืองครับ ก่อนหน้านี้ในปี 2566 ซูซาน วาลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครตได้เสนอมติต่อรัฐสภาสหรัฐเรียกร้องถึงรัฐบาลไทยให้ปกป้องสิทธิมนุษยชนไม่คุกคามผู้แสดงออกทางการเมืองให้ถอนคดีความของนักเคลื่อนไหวและให้สหรัฐนั้นมีท่าทีว่าหากกองทัพและสถาบันกษัตริย์ของไทยแทรกแซงการเมืองหลังการเลือกตั้งจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับสหรัฐซึ่งท่าทีของสสวาวก็ตามมาด้วยการเข้ายื่นหนังสือที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยครับ โดยเครือข่ายกลุ่มที่มีแนวทางนิยมสถาบันกษัตริย์เพื่อเรียกร้องให้สหรัฐไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของไทยตามการรายงานของสำนักข่าวประชาไทยครับ และในปี 2558 ย้อนไปไกลกว่านั้นนะครับเกลน เดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยให้ความเห็นในเวทีที่สมาคมนักข่าวต่างประเทศนักข่าวต่างชาตินะครับประจำประเทศไทยหรือ FCCT แสดงความห่วงกังวลเกี่ยวกับการดำเนินคดีมาตรา 112 ในช่วงเวลานั้นซึ่งส่วนหนึ่งก็มีการดำเนินคดีบนศาลทหารด้วยนะครับในยุคที่เป็นรัฐบาลทหารคสช.ครับโดยโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ก็ระบุว่าถ้อยแถลงของเดวีสนำมาซึ่งการยื่นหนังสือต่อตำรวจนะครับโดยสนธิยาสวัสดีให้สืบสวนการกระทำของเดวีสแล้วก็มีกลุ่มคนไปชุมนุมประท้วงหน้าสถานทูตด้วยครับ ปัจจุบันข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเขาบันทึกเอาไว้ว่าตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ถึง 10 พฤษภาคม 2567 มีผู้ถูกดำเนินคดีจากมาตรา 112 จากการแสดงออกและชุมนุมทางการเมืองอย่างน้อย 272 คนใน 300 คดีครับ